สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่อง อ๊ากส์ เกมเมอร์ นำเสนอสิ่งที่ดีที่สุดให้ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านคลิปนี้มาดึกครับสามพฤศจิสามพยหกสี่ คลิปก่อนนอนนะครับสามพฤศจิกายนมาดึกพอสมควร วันที่สามครับ พรุ่งนี้ครับเป็นวันที่สี่พฤศจิกายนครับ มีการประชุมครม.ครับ นายกรัฐมนตรีเดินทางถึงประเทศไทย ช่วงเย็นวันที่สาม พฤศจิกายนนะครับวันนี้แหละ ที่ผ่านมานี่แหละช่วงเย็น สิบเจ็ด นาฬิกาเศษที่ผ่านมา เดินทางมาจากต่างประเทศครับไปประชุม ก็ปรากฏว่าตรวจโควิดครับ เขาก็มีการตรวจโควิดให้ นายกรัฐมนตรีและคณะที่เดินทางไปต่างประเทศแล้วก็กลับมาถึงก็ตรวจโควิดเลย ก็ปรากฏว่า ทั้งนายกรัฐมนตรีและคณะ ที่กลับมาจากต่างประเทศนะครับผลตรวจโควิดเป็นลบนะ แล้วก็นายกรัฐมนตรีก็สั่งการเลยประชุมคณะรัฐมนตรีเลยพรุ่งนี้สี่พฤศจิกายนเก้าโมงเช้าครับ จาก จากที่จะมีการประชุมครม.ในวันพรุ่งนี้สี่พฤศจิกายนก็คาดว่าหลังประชุมครม.ธกส.น่าจะจ่ายเงินชาวนาได้ สัปดาห์หน้าครับโครงการประกันรายได้ข้าว เพราะอย่างนี้นะครับ คลิปก่อนหน้านี้เราเคยพูดให้ฟังแล้วว่า หากมีการประชุมครม.นี่ กรมการค้าภายในจะรายงานผลการหารือการดำเนินโครงการโครงการประกันรายได้ข้าวระหว่างสี่หน่วยงานที่หารือกันแล้วนี่นะครับก็คือมีกระทรวงพาณิชย์สำนักกรมการค้าภายในของกระทรวงพาณิชย์กระทรวงพาณิชย์นะครับร่วมกับสำนักงบประมาณกระทรวงการคลังและธกสได้ประชุมหารือกันแล้วเมื่อ ยี่สิบหก ตุลาคม หกสี่ และจะต้องนำรายงานการประชุมกันและ ข้อหารือที่สรุป รายงานแล้วนี่ไปรายงานให้ครม.ทราบ นะครับก็ จะได้วันรายงานเข้าที่ประชุมครม.ทราบก็คือพรุ่งนี้เมื่อที่ประชุมครม.ทราบ ประเด็นนี้แล้วธกส.จึงจะสามารถจ่ายเงินชาวนาได้นะครับเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ก็จะส่งผลให้ครม.รับทราบประเด็นนี้และธกส.จะ จะจ่ายเงินชาวนาได้หลังครม.รับทราบ หลังจากนั้นครับหากครม.รับทราบประเด็นนี้ไปแล้วกรมการค้าภายในก็จะประกาศราคาเกณฑ์กลางอิงข้าวงวดหนึ่งอย่างเป็นทางการออกมาสักทีนะครับ และก็ หลังประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงภายในไม่เกินสามวันทำการธกส.จะโอนเงินชาวนาได้นะครับ ซึ่ง ก็คาดว่า หลังครม.รับทราบวันที่สี่พฤศจิกายนแล้วกรมการค้าภายในน่าจะประกาศราคาเกณฑ์กลางงวดที่หนึ่งเนี่ย ภายในสัปดาห์นี้ หลังจากนั้นภายในสัปดาห์หน้าธกส.น่าจะโอนเงินได้ เรามาดูครับการคาดการณ์ของเราจะแม่นไหม ถ้าประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงได้เย็นวันที่สี่ สมมติถ้าไม่ติดขัดระเบียบใดๆหลังประชุมครม.ครม.รับทราบแล้วกรมการค้าภายในนี่ประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงอ้างอิงงวดหนึ่งวันที่สี่เลย วันที่ธกสจะโอนเงินชาวนาได้ประมาณวันที่เก้าเพราะนับไปสามวันทำการ ก็คือวันที่เก้า วันทำการที่หนึ่งหลังประกาศก็คือห้านะครับหก เจ็ดเขาไม่นับนะครับเป็นวันหยุดหกเป็นวันหยุดเสาร์เจ็ดเป็นวันอาทิตย์ไม่ไม่นับก็นับวันทำการที่หนึ่งหลังประกาศ ห้า หก เจ็ดไม่นับก็แปด เก้าเป็นวันที่ ไม่เกินสามวันทำการ ก็คาดว่าจะเริ่มจ่ายวันที่เก้าได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะประกาศวันที่สี่ได้หรือไม่นั้นก็ต้องไปดูระเบียบกฎหมายว่าประกาศได้ไหม หรือว่าจะต้องรอให้ สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีนี่ส่ง ผลการประชุมครม.วาระการประชุมหรือมติครม.เนี่ย แจ้งมาให้ทราบก่อนซึ่งสำนักเลขาน่าจะแจ้งในวันถัดไปหลังประชุมครม.นะครับ ไม่น่าจะแจ้งวันที่สี่บ่ายเลยนะครับก็น่าจะแจ้งในวันประชุมในวันถัดไปก็คือวันที่ห้าหากกรมการค้าภายในได้รับทราบมติครม.แล้วภายในวันที่ห้าก็อาจจะประกาศราคาเกณฑ์กลางอีกวันที่ห้าก็ได้อันนี้เป็นการวิเคราะห์นะครับถ้าประกาศราคาเกณฑ์กลางอีกวันที่ห้างวดหนึ่งเขาจะจ่ายได้ประมาณวันที่สิบเพราะหลัง หลัง หลังประกาศสามวันทำการก็คือวันที่สิบ เพราะว่าหลังประกาศ หลังวันที่ห้าไปในวันที่หกเป็นวันเสาร์วันที่เจ็ดเป็นวันอาทิตย์ไม่นับครับเขาก็จะเริ่ม หลังประกาศ วันทำการที่หนึ่งก็คือวันที่แปดหลังประกาศวันทำการที่สองก็คือวันที่เก้าหลังประกาศวันที่สามไม่เกินวันที่สามก็คือวันที่สิบ ก็น่าจะจ่ายวันที่สิบทำนองนี้นะครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่ก็ยังมีปัญหาอาจจะติดขัดเรื่อง ไม่เป็นไปตามเกณฑ์ก็ได้เช่นประกาศแล้วธกสไม่สามารถจ่ายได้ ภายในสามวันทำการตามหลักเกณฑ์ก็ได้ถ้ามีปัญหาอื่นๆมาเกี่ยวข้องเช่นข้อมูลยังไม่ได้รับจากกรมส่งเสริมการเกษตรข้อมูลยังไม่สมบูรณ์โน่นนี่นั่น นะอาจจะมีปัญหาต่างๆนานาเพราะฉะนั้นหลักเกณฑ์ที่ตั้งไว้อาจจะมีการคลาดเคลื่อนได้บ้างตามสมควรแต่อย่างไรก็แล้วแต่ หลังการประชุมครม.แล้วภายในสัปดาห์นี้น่าจะประกาศเกณฑ์กลางอ้างอิงแล้วก็สัปดาห์หน้าน่าจะได้เงินอาจจะไม่ได้วันที่เก้าหรือไม่ได้วันที่สิบก็ได้แต่จะต้องภายในสัปดาห์หน้าอาจจะเป็นวันที่สิบเอ็ด สิบสองก็แล้วแต่มันจะมีลักษณะการคลาดเคลื่อนเลื่อนไปก็แล้วแต่กรณีปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินงานก็ต้องมีนะครับเพราะฉะนั้นก็แจ้งให้กับท่านผู้ชมได้รับรู้รับทราบว่า เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวนาครับว่าประชุมครม.พรุ่งนี้ขอให้มีข่าวดีเสร็จแล้วพอมีข่าวดีสัปดาห์หน้าก็ขอให้พากันได้เงินตามข้อมูลที่เราวิเคราะห์นี้ครับ ข้อมูลที่เราวิเคราะห์ก็อาจจะมี ถูกบ้างผิดบ้างแต่ว่าก็จะใกล้เคียงนี้ครับ หากไม่สามารถจ่ายได้สัปดาห์หน้าจริงๆก็ ก็เป็นไปได้เหมือนกันแต่เราวิเคราะห์ว่าสัปดาห์หน้าน่าจะได้นะครับสำหรับค่ำคืนวันนี้ พบกับท่านผู้ชมที่เป็นเกษตรกรชาวนาไว้เพียงเท่านี้นะครับพรุ่งนี้หลังประชุมครม.มีอะไรเปลี่ยนแปลงคืบหน้ามีอะไรจะเป็นข่าวดีจะนำมาแจ้งให้กับพี่น้องชาวนาทราบรอชมรอฟังคลิปที่ช่อง อ๊ากส์ เกมเมอร์ ท่านจะได้ข้อมูลจริงได้ข้อมูลดีได้สิ่งที่ดีที่สุดไปใช้ในชีวิตประจำวันท่านนะครับขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ดูคลิปจนจบแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ